ใครในที่นี้อยากรู้บ้างว่าการหาปริมาณเนื้อยางแห้งเป็นอย่างไร โดยเฉพาะในการซื้อขายยางก้อนถ้วย เพราะยางก้อนถ้วยที่เราไปขาย เขามีวิธีการอย่างไร ที่เขามาประเมินปริมาณเนื้อยางแห้งของเรา เขาจะบอกเราว่าเรามีเนื้อยางแห้งเท่านี้ มีน้ำแค่นี้ และเขาก็จะมาให้ราคาเรา ซึ่งบางครั้งเรามีความรู้สึกว่าว่าราคาทำไมให้ราคาเราน้อยจังเลย ทำไมไม่ให้ราคาเรามากกว่านี้ ทำไมไม่เหมือนกับสวนอื่น ทำไมจะต้องเป็นเรา นี่แหละค่ะ มีหลายๆอย่างค่ะที่เพื่อนๆต้องมาเรียนรู้ตรงนี้นะคะ กับครูพิสมัย เพราะครูพิสมัยมีคำตอบให้ค่ะ ว่าในการหาปริมาณเนื้อยางแห้งทำอย่างไร รู้เขารู้เรา ลบร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้งนะคะ ครูพิสมัยสวนยาง expert หรือก็คือดร Pisamai Chantuma เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านยางพารา ทำงานกับหน่วยงานระดับชาตินะคะ มา สามสิบห้า ปี ครูพิสมัยได้มีโอกาสนำเอาความรู้ไปแลกเปลี่ยนในเวทีนานาชาติระดับโลกเลยล่ะค่ะ และก็ได้นำเอาความรู้ระดับโลกกลับคืนมามาช่วยพี่น้องชาวสวนยางมากมายเลยล่ะค่ะ ครูพิสมัยได้ไปคลุกคลีการทำงานร่วมกับพี่น้องชาวสวนยางตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย และก็ได้นำเอาประสบการณ์ระดับโลกตรงนี้ล่ะค่ะ มาช่วยแก้ปัญหามากมายเลยนะคะ เพราะครูพิสมัยตั้งปณิธานไว้ว่าจะช่วยและช่วยเหลือชาวสวนยางที่มีความรักและภาคภูมิใจในอาชีพการทำสวนยางได้มีรายได้มากขึ้น ได้มีความมั่งคั่งขึ้นค่ะ โดยนำเอาแนวทางการทำสวนยางแนวใหม่ ก็คือการนำเอาวิทยาการความรู้ใหม่ๆ งานวิจัยค้นคว้าใหม่ๆ มาต่อยอด สิ่งที่พี่น้องทำดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นค่ะ เพื่อให้จับเงินล้านได้เร็วไงนะคะ เป็นการสร้างทางด่วนมอเตอร์เวย์เลยค่ะ ทางด่วนพิเศษเลยนะคะ ให้เราจับเงินล้านได้เร็วขึ้น และในการทำสวนยางแนวใหม่ มีหลักอยู่สามข้อค่ะ อันแรกก็คือทำให้รายได้เพิ่มขึ้น อันที่สองก็คือลดค่าใช้จ่าย และที่สามก็คือลดการใช้แรงงานในสวนยาง สุดยอดไหมคะ เพื่อนๆว่าสุดยอดไหมคะ ถ้าใครว่าสุดยอด กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอคนละแชร์สองแชร์ค่ะ ส่งความรู้นี้ออกไปให้กับเพื่อนๆของเราในโลกออนไลน์นะคะ ที่เขาอยากจะพัฒนาตัวเอง แต่เขาไม่มีความรู้ เขาไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหน ไม่รู้จะว่าไปหาแหล่งความรู้ได้ที่ไหน แต่ว่ารู้ไหมคะว่า ถ้าเขาได้รับความรู้ตรงนี้ เขาสามารถที่จะนำความรู้ตรงนี้ ไปเปลี่ยนแปลงเขา ไปพัฒนาให้เขาจนกระทั่งเขามีรายได้เพิ่มขึ้น เห็นไหมคะ เท่ากับเราสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่นะคะ การทำบุญอะไรก็มาสู้กับการให้ความรู้คน ให้เขาสามารถที่จะไปยืนด้วยขาตัวของตัวเอง แล้วก็สามารถสร้างรายได้ค่ะ สุดยอดไหมคะ แชร์เลยนะคะ และ ขอเสียงพี่น้องชาวสวนยางหน่อยค่ะ ช่วยกดติ่งมารัวๆๆให้ครูพิศมัยด้วยนะคะ กดไปเลยค่ะ นี่นะคะ ครูพิศมัยจะมาเล่าถึงความลับนะคะ ในการหาปริมาณเนื้อยางแห้ง ในยางก้อนถ้วยทำแบบนี้ค่ะ การซื้อขายยางก้อนถ้วยนะคะ ที่เราเห็นอยู่ทั่วๆไป เขาทำอย่างไร เพราะบางทีเราเอายางก้อนถ้วยไปที่ร้านรับซื้อ แล้วเขามาดูยางเรา เขาก็ให้ราคาเลย เดี๋ยวขอทักทายหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ภูมิ สวัสดีค่ะคุณอารักษ์ ช่วยแชร์ความรู้ดีๆให้ครูพิศมัยด้วยนะคะ แชร์ไปเยอะๆเลยค่ะ ให้เพื่อนๆเราได้รับรู้ได้ ได้ความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดเขาค่ะ ให้เขาสามารถที่จะสร้างรายได้ได้นะคะ การที่เขาซื้อขายยางพาราค่ะ ยางก้อนถ้วย ไม่ว่าจะเป็นยางก้อนถ้วยเปียก ยางก้อนถ้วยค้าง ค้างชั่วโมง ยางก้อนถ้วยค้างคืน อันนี้แหละค่ะ เขาทำอย่างไร เขาให้เปอร์เซ็นต์ ดี อาร์ ซี เราอย่างไร เพราะว่าเวลาเราไปขาย เราก็ไม่เห็นมีเครื่องชั่งเลยค่ะ ตามร้านรับซื้อยาง หรือว่าเขามารับซื้อที่สวนของเรา อันนึงนะคะ ก็คือเขามองด้วยตาเปล่าค่ะ เขาใช้สายตาค่ะ ประเมินเลยค่ะ เขาก็จะมีการว่าดูว่า ยางก้อนถ้วยเราเป็นอย่างไร อันแรกคือเขาดูก่อนว่าเขาจะมานับจำนวนชั้นยางของเราในก้อนถ้วย ถ้าสมมติว่ามีหลายชั้น ก็แสดงว่าเรากรีดหลายวัน แล้วเขาก็จะนับว่ามีกี่มีด เดี๋ยวครูพิศมัยให้ดูรูปนะคะ ยางก้อนถ้วยตัวนี้ เขาสามารถดูออกค่ะว่ามีกี่มีด และทีนี้เขาก็ประเมินได้ ก็คือถ้าสามถึงถ้าสี่มีดลงมา ก็แสดงว่าความชื้น เนื้อยางแห้ง ห้าสิบห้าสิบ เท่ากัน เขาก็ให้ราคาเรา ได้นะคะ ว่า อย่างเช่นประกาศยางก้อนถ้วยว่ามีราคาวันนี้ราคา สี่สิบสี่ บาท พอเขา ให้ครึ่งหนึ่งเขาก็จะให้ ยี่สิบสอง บาท การที่จะบวกเพิ่มคือ ยี่สิบสอง บาทเป็นเกณฑ์ แต่เขาอาจจะมีบวกเพิ่มเป็น ห้าสิบ ตังค์หรือ หนึ่ง บาท เพื่อจูงใจให้เราให้เรามาขายยางให้เขา อันนี้ประเด็นหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าประเมินดูแล้วว่าตั้งแต่ หก มีดขึ้นไป อันนี้เขาจะตีราคาให้เรา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็คือได้เนื้อยางแห้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ที่เราจะขายได้แค่ ยี่สิบสอง บาท เราจะขายได้ ยี่สิบสี่ บาท ได้รายได้เพิ่มขึ้นมา นี่แหละค่ะ ตรงนี้เขาใช้ตรงนี้เป็นเกณฑ์ เกี่ยวกับความชื้นด้วยนะคะ ตรงนี้ เพื่อนๆเก็ตไหมคะ ตรงนี้ เห็นไหมคะ แค่นับชั้นนะคะ อันที่สองค่ะ ที่เขาใช้สายตาดู ก็คือเขาประเมินว่า ประเมินว่ายางของเราสีเป็นยังไงบ้าง การดูสีก็คือดูสิ่งปลอมปนที่อยู่ในในยางก้อนถ้วยนะคะ ก็คือมีเศษไม้ เศษหินดินทราย ซึ่งบางทีก็มองเห็น บางทีก็มองไม่เห็น นะคะ อันนี้คือใช้ดูสีเอา อันที่สามก็คือบีบค่ะ บีบไปบีบดูอ่าดีบีบนี่จะรู้เลยค่ะ เพราะว่าบางทีเราดูยางสวย แต่พอไปบีบแล้วมันจะยืดหยุ่นเหมือนกับฟองน้ำก็คือเกี่ยวข้องกับการใช้กรด กรดที่ ไม่ถูกต้อง ยางเราก็เหมือนกับมีฟองน้ำเยอะมีฟองอากาศเยอะอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือดูน้ำเซรั่มค่ะที่ออกมา ถ้าออกเป็นสีขาวขุ่นก็รู้เลยค่ะว่ายางน่ะจับตัวไม่ดีใช้กรดแก่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่เขาเหยียบเขาจับก็คือดูความชื้นด้วยค่ะ เพราะว่าบางทีความชื้นออกมาเยอะนะคะ หรือบางทีเขาก็ใช้วิธีเหยียบเอาเลยค่ะ ถ้ายางเหม็นใครจะไปจับค่ะเขาก็ไม่จับเขาก็เดินไปเหยียบไปเหยียบดูเขาก็จะรู้เลยอ๋อไอ้ตัวนี้ที่มันแข็งไม่แข็ง แต่ว่าถ้าสุภาพหน่อยก็คือบีบนั่นแหละค่ะ แต่ก็มีบ้างที่เขาเหยียบ เพราะว่ายางมันเหม็นจริงๆ ถ้าเอามือไปจับมันก็กลิ่นติดกลิ่นใช่ไหมคะ เพื่อนๆเก็ตนะคะตรงนี้นี่แหละค่ะ สิ่งพวกนี้แหละคือ คือที่เขาใช้ประเมินโดยใช้สายตา มีหลักง่ายๆ แค่นี้แหละค่ะ ว่าจำนวนมีดกรีดกี่มีด คำว่ามีดเนี่ย ก็คือจำนวนเช้า ถ้าทางใต้ก็เรียกว่าจำนวนเช้านะคะ ตัวนี้ว่ากี่มีดเรียกว่ากรีดไปกี่เช้า คือจะใช้ระบบกรีดอะไรก็แล้วแต่ แต่วันที่เราไปกรีดเนี่ยก็คือ ก็คือ หนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันนะคะ ไม่มีใครไปกรีดสองครั้งสามครั้งหรอกค่ะ เพราะว่าน้ำยางมันได้น้อย ยางมันไม่สมบูรณ์กรีดแค่ครั้งเดียวให้ออกเถอะ นี่ไปกรีดวันละสองครั้งสามครั้งเนี่ยโอ้ย เหนื่อยฟรีนะคะ นี่ค่ะที่เขาให้เปอร์เซ็นต์ ดี อาร์ ซี เป็นวิธีการที่ใช้ประเมินค่ะ ประเมินด้วยสายตา บางคนที่เขาดูยางเก่งๆ เขาแค่มองดูปุ๊บเขารู้ปั๊บเลย เขาไม่ต้องไปถึงกับไปบีบไปนั่นอะไรหรอกค่ะ ตัวนี้ นี่แหละค่ะ ตรงนี้เป็นเป็นเกณฑ์นะคะ ใช้กันมาก เพราะมันสะดวกรวดเร็วไวด้วย เขาจะนิยมกันมากเลยนะคะ จะดูตรงนี้ อันที่สองก็คือเราซื่อสัตย์หรือเปล่า ใส่สีปลอมปนหรือเปล่านี่ค่ะ ตัวนี้ เพราะว่าเวลาที่เขาไปขายที่โรงยาง พอเขาไปรีดเครปรีดอะไรแล้ว เขาจะได้เปอร์เซ็นต์เนื้อยางน้อย แล้วก็ทำให้น้ำหนักเขาหายไปเยอะ เขาก็จะขาดทุนนะคะ ตรงนี้ บางทีเขาจะไม่รับซื้อยางของคุณเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะจดประวัติไว้เลยว่า คนนี้น่าเชื่อถือ คนนี้ไม่น่าเชื่อถือนะคะ เขาจะบอกเลยไปที่รู้เลยว่า อ๋อไปที่สวนนี้ อ๋อไปที่สวนนั้นอะไรเงี้ยนะคะ นี่แหละค่ะตรงหนึ่งที่จะเป็นที่เราจะมาใช้ในการ ประเมินนะคะว่าปริมาณเนื้อยางแห้งเท่าไหร่นะคะนี่มาดูวิธีที่สอง วิธีที่สองก็คือเข้าเครื่องเครปเลยค่ะ คือในแหล่งที่มี โรงงานทำยางเครปนะคะ บางที่เขาจะมีเลย วิธีการนี้เป็นวิธีการที่ มาตรฐานค่อนข้างมีมาตรฐานและก็ยุติธรรมดีกว่าวิธีการประเมินอย่างเดียว เพราะตัวนี้ก็คือจะได้รู้เลยว่าปริมาณเนื้อยางแห้งจริงๆเท่าไหร่ เขาก็จะไปเข้าเครื่องเครปค่ะ ไปเครป นี่ค่ะเห็นไหมคะเข้าไปเข้าเครื่องเครปอย่างนี้ค่ะไปรีด กว่าจะได้อย่างนี้นะคะเพราะว่ายางก้อนเนี่ยโอ้รีดตั้งหลายหลายรอบ บางที เขาจะมีรีดห่างเพราะว่าตอนแรกเนี่ยก้อนมันยังใหญ่อยู่ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นจักรเขาก็ตั้งลูกกลิ้งให้มันห่างเงี้ยอาจจะสัก สี่ห้ารอบแล้วแต่ว่าขนาดของเครื่องจักรเล็กหรือว่าใหญ่และจากนั้นเขาก็จะไป เอาเครื่องจักรที่สองก็คือรีดให้มันบางขึ้นก็จะอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด มิลลิเมตรนะคะต่อแผ่นตรงนี้แหละค่ะในระหว่างนั้นก็จะมีน้ำนะคะน้ำคอยล้างเอาเศษหินดินทรายออกไปเอาเศษเปลือกไม้ออกไปนี่แหละค่ะใครที่เอาใส่มาอย่าใส่มาเลย ต้องมาเสียเวลาในการที่ล้างออกอะไรพวกนี้ออกนะคะแล้วพอคิดปริมาณเนื้อยางแห้งออกมาเพราะเวลาเขาทำเขาก็จะส่งมายี่สิบกิโลกรัม ยี่สิบกิโลกรัมแล้วก็ชั่งน้ำหนักสดก่อน อย่างเช่นในกองของเรามาขายร้อยกิโลกรัมเขาก็จะเอามายี่สิบกิโลกรัมเอายี่สิบกิโลกรัมมาชั่งน้ำหนัก ก่อนนะคะแล้วก็พอเข้าเครื่องรีดเครื่องเครปต่างๆแล้วเขาก็จะมาชั่งน้ำหนักดูอีกทีหนึ่งว่าเหลือเท่าไหร่แล้วก็คำนวณแล้วก็เขาก็จะมี มีความชื้นที่จะต้องหักนะคะเพราะว่ายางเครปเนี่ยยังไงก็มีความชื้นค่ะแต่ความชื้นอาจจะมีน้อยอย่างเช่นอาจจะหักไปสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะคะเพราะว่า เพราะว่าความความชื้นยังไงก็ยังมีอยู่ในแผ่นแผ่นยางเครปนะคะ ก็คือถ้าเราตั้งทิ้งไว้หรือว่าตากไว้แห้งเป็นยางเครปแห้งเนี่ย น้ำก็จะสูญเสียไปประมาณสัก สิบกว่ากิโลกรัมนะคะอันนี้อันนี้แหละค่ะคือเขาก็ต้องมาหักเปอร์เซ็นต์น้ำด้วยแล้วก็จะเป็นราคาเป็นในเปอร์เซ็นต์เนื้อยางแห้งอย่างแท้จริงเลยค่ะ พี่น้องชาวสวนยางค่ะ ก็เป็นราคาที่ยุติธรรมค่ะถามว่าคุ้มไหม อันนี้ต้องรอกันและทีนี้เขาก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะคะ แบบที่แบบว่ารีดสดกับอีกแบบหนึ่งพอได้เครปเสร็จแล้วได้ยางแบนๆออกแล้วเพื่อความยุติธรรมมาตรฐานจริงๆเขาจะต้องตัด ตัดแผ่นออกไป เป็นตัวอย่างแล้วก็ไปอบนะคะไปอบในตู้อบใช้เวลาอบสี่ชั่วโมงนี่แหละค่ะอันนี้ก็คือเป็นวิธีการที่มาตรฐานที่ดีที่สุด ถ้าเข้าไปอบเนี่ยก็คือปริมาณเนื้อยางแห้งจริงๆนะคะ เป็นไม่ต้องมาหักเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องมาหักมาเทียบอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องมาเทียบเลย เป็นเป็นค่าที่แท้จริงของปริมาณเนื้อยางแห้ง แล้วก็มาคูณกับ ยางที่เรามีอยู่ได้เท่าไหร่แล้วก็ราคาตามจริงเลย แต่ว่าวิธีนี้ก็จะใช้เวลานานหน่อยอย่างน้อยต้องเสียเวลาสี่ชั่วโมงนะคะตรงนี้เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไม่ ไม่มีปัญหาสามารถที่จะรอได้เพราะว่าบางคนนะคะเราก็อยากจะรู้ว่ายางเราดียังไง เราอาจจะไปขายสักครั้งสองครั้งเพื่อให้รู้ว่า ปริมาณเนื้อยางแห้งเราเท่าไหร่จริงๆเท่าไหร่และจากนั้นเราก็ไปขายที่ร้านแล้วก็เปรียบเทียบดูว่าราคาใครได้ดีกว่ากันถ้าที่ร้านรับซื้อดีกว่าเราก็ไปขายที่ร้านแต่ถ้าเราดูแล้วที่ร้านเขาให้ ร้านรับซื้อนะคะก็ให้ราคาต่ำกว่าเราก็มาขายที่โรงงานยางเครปเห็นไหมคะเราก็มีทางเลือกเราต้องเป็นเจ้านายของตัวเองสิคะเราต้องเลือกได้นะคะไม่ใช่ว่า ไปถึงที่ร้านรับซื้อแล้วเราก็ต้องยอมจำนนทุกอย่างไม่ใช่ค่ะตัวนี้อันนี้เป็นวิธีการหนึ่งสุดยอดไหมคะถ้าใครเห็นว่าสุดยอดช่วยกดสองให้ครูพิสมัยด้วยค่ะวิธีการที่สาม ก็จะเป็นวิธีการในห้องปฏิบัติการ ก็คือตรงนี้นะคะส่วนมากจะเป็นตาม ตามแหล่งของ อย่างเช่นสหกรณ์หรือว่าตาม ตลาดกลางยางพารานะคะก็จะใช้วิธีเอายางก้อนถ้วยมาแล้วก็มาผ่านะคะผ่าจะต้องขนาดให้มันเล็กลงการผ่าเนี่ยเพื่อว่าจะให้ นำไปอบไปชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็นำไปอบ อันนี้ก็เป็นใช้คำนวณน้ำหนัก น้ำหนักก่อนก่อนที่จะไปอบกับน้ำหนักหลังอบ แล้วเราก็มาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ในยางแห้งอันนี้จะเป็นมาตรฐานที่ถูกต้องแม่นยำมากค่ะ ขึ้นอยู่กับชิ้นที่เขาถ้าเขาตัดได้ชิ้นยิ่งเล็กยิ่งดีค่ะตรงนี้เขาก็สามารถที่จะ หมายถึงว่า ตรวจเช็คได้ด้วยว่ามีสิ่งปลอมปนในยางก้อนถ้วยของเราหรือเปล่าเพราะเขาสุ่มไปผ่าเงี้ยอย่างเงี้ยอันนี้เป็นวิธีการที่ดีมากค่ะ ถ้าใครอยากจะรู้นะคะเราก็อาจจะรวมตัวกันไปขายที่ตลาดกลางยางพาราสักครั้งหนึ่งให้รู้ปริมาณเนื้อยางแห้งของเราเป็นอย่างไรหลังจากนั้นเราก็สามารถต่อรองกับพ่อค้าคนกลางได้ นี่แหละค่ะมันมีหลายๆวิธีการนะคะที่เราสามารถที่จะ ที่จะแบบว่า สร้างความเข้มแข็งให้ผู้ผลิตของเราแต่ครูพิสมัยจะให้ดูว่าสิ่งที่เขาใส่ในสิ่งปลอมปนต่างๆไปเนี่ยเขาทำยังไงนะคะ ครูพิสมัยก็สงสารทั้งเกษตรกรแหละค่ะและก็สงสารทั้งผู้รับซื้อด้วยเพราะว่าพ่อค้าเขาก็เสี่ยงนะคะไปเจอเกษตรกรใส่ปูนขาวนะคะ ปูนขาวเนี่ยอย่าคิดว่าจะรอดนะคะ มันสีขาวเหมือนกับยาง ที่ครูเอ่อถ้าเราดูแล้วถ้าเราจับนะคะการประเมินด้วยสายตาเนี่ยแค่จับดูก็รู้แล้ว ลักษณะผิวของยางก้อนถ้วยมันจะเป็นขุยๆค่ะจะไม่เรียบเนียนนะคะตัวนี้อันนี้ก็สามารถจับได้สำคัญก็คือเมื่อเอาไปเข้าเครื่องเครปนะคะ เวลาเราไปรีดเครปนะคะไอ้พวกไอ้เครื่องเครปเขาจะบีบอัดแล้วก็มีน้ำล้างใช่ไหมคะ สิ่งที่เป็นปูนขาวมันจะออกมาหมดเลยนะคะ นี่แหละค่ะตรงนี้ เนี่ยสำคัญนะคะอย่าคิดว่าเขาไม่รู้ค่ะก็สามารถรีดออกมาได้หมดเลยนะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือประเภทหินดินทรายนะคะตรงนี้ หรือว่าเศษไม้เศษหญ้าต่างๆหรือว่าเศษไอเศษเปลือกยางที่เรากรีดนะคะแทนที่เราจะทิ้งไปเราก็เอาใส่ในถ้วยอย่างเงี้ย อันนี้เขาก็ใช้วิธีการ สุ่มมาแล้วก็ผ่าดูนะคะเพราะว่าการจับดูเนี่ยมันจะรู้เลยนะคะถ้ามีสิ่งปลอมปนอยู่ในนั้น แล้วก็สีต่างๆก็จะสีต่างจากสีขาวอย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็จะสามารถรู้ได้ค่ะ มีคนถามมาว่าแล้วใส่โลหะล่ะ ใส่โลหะเป็นยังไง แล้วโลหะในสวนยางมันมีอะไรบ้างล่ะคะ ในโลหะเนี่ยที่คุณสมัยเห็นก็จะมีรวดใช่ไหมคะ มีรวดที่รองรับน้ำยาง มีมีลิ้นยาง ตะปูมีเหรอ ก็ไม่เห็นมีนะคะ ตรงนี้นะคะสำคัญว่าเขาใส่อะไรกันแน่ โลหะน้อยที่คนจะเอาลิ้นยางมาใส่ มาใส่ในยางก้อนถ้วยค่ะ อันนี้แทบจะไม่มีนะคะ อันนี้นะคะ ตรงนี้ให้ระวังไว้นะคะ ว่าในการทำสวนยางทำยางก้อนถ้วย ให้เราทำตรงไปตรงมา การค้าขายเขาก็คือค้าขายนะคะ ถ้าเราทำดีเขาก็จะบวกเพิ่มให้เรา แต่ที่สำคัญคือต่อไปชาวสวนต้องชาญฉลาดนะคะ ต้องรู้ราคายาง ต้องดูว่าเขาประกาศว่าเท่าไหร่ ยางก้อนถ้วยไปเท่าไหร่ ถ้าเขาบอกว่าวันนี้ห้าสิบบาท เราก็ตีไปเลยว่า ห้าสิบบาทครึ่งหนึ่งก็คือยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ ถ้า ถ้าเขาตีว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็คูณสิเทียบประหยัดยางไป ก็อาจจะเป็นยี่สิบแปดบาทเนี่ย หรือว่า ยี่สิบแปดบาทห้าสิบตังค์เนี่ย อันนี้เราก็รู้ เวลาเขาให้ราคามา เราก็สามารถที่จะ ต่อรองเขาได้ ขอเพิ่มอีกหน่อยได้ไหม หรือว่าอะไรเนี่ย มัน มันมีวิธีการที่ ที่หยวนๆกัน เพราะบางทีพ่อค้าเขาก็อยากจะได้ยางเรานะคะ เพราะเขามีภารกิจเหมือนกันว่าเขาจะต้องรวบรวมยางเพื่อจะไปส่ง โรงงาน ตามโควต้าที่เขาได้รับมานะคะ เขาก็ต้องหาเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เขาเรียกว่าอะไรคะ ต่างพึ่งพากันนะคะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า นี่เห็นไหมคะว่าสุดยอดไหมคะที่ครูพิสมัยนำมาให้วันนี้ ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนรู้ลึกๆนะคะ สามารถไปเข้าคอร์ส เทคนิคขั้นเทพการทำยางก้อนถ้วย ให้เป็นรายได้เพิ่มได้ค่ะ ตรงนี้เป็นคอร์สที่ครูพิสมัยตั้งใจมากเลยค่ะ อยากจะให้เพื่อนๆที่มีความต้องการที่จะพัฒนาสวนยางเนี่ยได้ ได้สิ่งที่ดีๆไป ได้ความรู้เพื่อจะไปต่อยอดงานเดิมนะคะ ในคอร์สนี้นะคะ ครูพิสมัยจะสอนเกี่ยวกับสมัยฝึก จะสอนเกี่ยวกับ อันแรกคือ mindset เลยค่ะ หรือว่าทัศนคติหรือกรอบความคิดของเรานะคะ เราจะต้องมองอย่างไรให้สวนยางเราสามารถเพิ่มรายได้ได้ ก็คือมองว่าสวนยางเราเป็นทรัพย์สมบัติที่ล้ำค่า เราสามารถที่จะสร้างรายได้ และก็สวนยางเนี่ยเขาจะมีสามารถที่สร้างรายได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาวได้จนถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ปี และก็สามารถที่จะส่งต่อเป็นทรัพย์สมบัติให้กับลูกหลานของเราได้ นี่แหละค่ะ อันนี้ mindset เราต้องมานะคะ แต่ถ้าเรามองว่าเป็นสวนยางเป็นแค่ตัวถ่วงความเจริญ เป็นแค่เอ่อเป็นภาระที่เราได้รับมาจากได้รับมรดกมาเนี่ย อันนั้นนะคะคุณก็ไม่สามารถที่จะสร้างความมั่งคั่งได้จากสวนยางได้ค่ะ แต่ถ้าคุณมองว่า สวนยางคือทรัพย์สมบัติอันล้ำค่าที่จะทำให้เราไปสู่เป้าหมายจับเงินล้านได้ มาหาครูพิสมัยเลยค่ะ เพราะครูพิสมัยมีระบบการจัดการ ที่จะให้เพื่อนๆสามารถที่จะไปวางแผนจัดการในสวนยางได้นะคะ อันที่สองก็คือ การทำยางก้อนถ้วยคุณภาพดีทำอย่างไร ไม่ว่าการจะเลือกใช้น้ำกรดใช้น้ำกรดแบบไหน การ ใช้เปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นเท่าไหร่ เจือจาง เทคนิคการคนยางก้อนถ้วยให้ออกมาสวยนะคะ รวมทั้งถ้วยความสะอาดต่างๆ อันนี้ครูพิสมัยก็จะ นำมาเสริมให้มาเพิ่มให้ค่ะ ว่าในสิ่งที่เราทำบางทีเราคิดว่าสิ่งที่เราทำดีแล้ว แต่ก็มีหลายๆที่เหมือนกันนะคะ ที่ครูพิสมัยไปเจอ อ้าว ถ้วยสกปรกเนี่ย เขาก็ยังเถียงครูพิสมัยบอกว่าไม่สกปรกหรอก ถ้วยสะอาดเห็นไหมอ่ะ ไม่เห็นมีเป็นอะไรเลย เนี่ยแหละค่ะ มีหลายๆสิ่งที่เรานึกไปถึงค่ะ แต่ถ้ามี mentor อย่างครูพิสมัยไปช่วยนะคะ ครูพิสมัยจะไปช่วยแนะนำให้ว่าเป็นยังไงไง อันนี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะปรับปรุงสวนยางเราได้นะคะ แล้วก็ใช้กฎที่ถูกต้องด้วย บางคนก็บอกว่าการ ใช้กฎเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่ากฎตรงนี้เป็นกฎอะไร เห็นเพื่อนบ้านบอกว่าดีก็ซื้อมา ครูพิสมัยจะมาสอนวิธีการทดสอบกฎนะคะว่ากฎที่เราใช้เนี่ยใช้กรดฟอร์มิกหรือเปล่า ถ้าเป็นกรดอื่นเราไม่ใช้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซัลฟูริก น้ำหมักชีวภาพ เกลือแคลเซียม หรือว่า น้ำผึ้งน้ำน้ำส้มควันไม้อย่างเงี้ยจะไม่ให้ใช้นะคะ ตรงนี้เนี่ยค่ะเราสามารถที่จะตรวจสอบได้ ถ้าเรารู้ว่าไม่ใช่กรดฟอร์มิก เราก็เลิกใช้ใช่ไหมคะ ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะจะมีเทคนิคให้ในการตรวจสอบนะคะ แล้วก็ที่สี่ก็คือครูพิสมัยจะสอนวิธีการทำยางก้อนถ้วยให้ได้คุณภาพ คุณภาพด้วย แล้วก็เพิ่มผลผลิตให้มากขึ้นด้วย และนอกจากนั้นยางเราก็จะไร้กลิ่นนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็น โดยที่เราไม่ต้องไปใส่ ไปใส่สิ่งต่างๆเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นกากน้ำตาล หรือว่าไปใส่สารไปซื้อสารที่มากำจัดกลิ่นเหม็น ต่อไปเราไม่ต้องใช้เลยค่ะ เราสามารถที่จะได้ยางที่ไร้กลิ่นได้เลยค่ะ ทำได้ไม่ยาก ผลผลิตก็เพิ่มขึ้น และเราก็ไม่ได้สร้างมลภาวะให้กับสวนยาง นอกจากนั้นนะคะ น้ำเซรั่มของคุณจะออกมาขาว ใสนะคะ จะไม่ขุ่น กลิ่นก็จะไม่เหม็น และ ครูพิสมัยก็จะมีวิธีการป้องกันไม่ให้ น้ำกรดไปทำอันตรายกับต้นยาง และหลายสวนนะคะ ที่เขาเทน้ำกรดลงราดทุกวันทุกวัน ทำให้ น้ำกรดนะคะไปกัดกินผิวของต้นยาง บางต้นนะคะถึงกับเป็นต้นอาการเปลือกแห้ง หรือว่าตายนึ่งได้นะคะ ตรงนี้ครูพิสมัยจะมีวิธีการการป้องกันนะคะ เห็นไหมคะ สุดยอดไหมคะ ลดความสูญเสีย ลดมลภาวะ แล้วก็ทำให้สุขอนามัยของเราดีขึ้นนะคะ การทำสวนยางต่อไปจะไม่ใช่สวนป่า แต่จะเป็นสถานที่เป็นสวนยางจริงๆค่ะ ทุกคนผ่านมาก็อยากจะแวะ ดีไม่ดีเราอาจจะสร้างรายได้ได้นะคะ ทำพรีเวดดิ้งได้ค่ะ หรือว่าจัดปาร์ตี้ในสวนยางได้ค่ะ ตรงนี้และหลายคนอยากจะมา คืนสู่ธรรมชาตินะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะสร้างมูลค่ากับสวนยางเราได้ค่ะ และก็อันที่ห้า อันนี้สำคัญมากค่ะ คือการตลาด เราผลิตยางแล้ว เราจะต้องขายได้ค่ะ เราจะต้องรู้นะคะ รู้ว่ากลไกตลาดเป็นอย่างไร เวลาเราไปขาย เราก็สามารถที่จะกำหนดได้ว่า เราจะขายยางอย่างไรนะคะ เราก็สามารถเพิ่มรายได้ได้ อย่างกิโลละห้าสิบตังค์หรือว่ากิโลละบาทเนี่ย โอ้โห ไม่ใช่น้อยนะคะ ถ้าเรามียางขายเป็นตัน แล้วก็เพิ่มเป็นพันหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้นี่แหละค่ะ การตลาดสำคัญ ครูพิศมัยที่จะนำมาให้ในคอร์สในคอร์สนี้นะคะ ในคอร์ส เทคนิคขั้นเทพในการทำยางก้อนถ้วยเนี่ย ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าใครที่เข้ามาในคอร์สนี้นะคะ มาในไลฟ์นี้หรือมาฟังไลฟ์นี้ทีหลัง ครูพิศมัยให้ราคาพิเศษ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้เป็นราคาที่ คุ้มค่ามาก ถ้าใครได้มาเรียน ห้า หัวข้อตัวนี้ เพราะว่าคุณจะสามารถที่จะทำรายได้ และก็สามารถที่จะคืนทุนได้แค่ การกรีดแค่ขายยางแค่ครั้งสองครั้งคุณก็คืนทุนได้แล้ว และหลังจากนั้นนะคะ เป็นกำไรที่คุณจะได้ต่อไปนะคะ และสิ่งสำคัญคือคุณก็จะได้ครูพิสมัยเป็นที่ปรึกษาด้วยนะคะ คอร์สนี้เหมาะสำหรับคนที่ตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเอง อยากจะเอาความรู้ที่ครูพิสมัยให้ไปต่อยอด และก็สร้างรายได้ให้กับตัวเอง ทำให้ยางก้อนถ้วยดี แล้วก็สามารถที่จะ ได้รายได้เพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ มาเรียนคุณมาเรียนกับครูพิสมัยได้ แต่คอร์สนี้ไม่เหมาะกับคนที่ไม่อยากจะพัฒนาอะไร ไม่เอาละ ครูพิสมัยก็พูดได้สิ ลองมาเป็นแม่ค้าเปิดขายเองสิ อ่า เปิดรับซื้อยางเองสิ เป็นขนาดนั้นนะคะ อันนั้นไม่เหมาะกับคุณค่ะ เพราะว่าคุณไม่เปิดนะคะ mindset คุณไม่เปิดเลย คุณคิดลบตลอดเวลา คิดแต่ว่า ทำไปก็แค่นั้นเอง ก็ไม่ได้รายได้เพิ่ม ขายยางก็ไม่ได้ราคา นี่ค่ะ อันนี้ไม่เหมาะกับคุณนะคะ แต่ว่าถ้าคุณคิดว่าอยากจะเรียน อยากจะพัฒนาสวนยางให้เราดีขึ้น ให้เป็นทรัพย์สมบัติ ให้มีรายได้มั่งคั่ง แล้วก็เป็น เป็นรายได้ที่ว่าเป็น passive income ก็คือมีระบบการจัดการ และเราก็มีรายได้เข้ามาทุกเดือนทุกเดือน อันนั้นแหละค่ะ มาเรียนกับครูพิสมัยนะคะ คอร์สนี้ถ้าใครสนใจ สามารถที่จะ พิมพ์จองได้ที่คอมเมนต์นะคะ ว่าจองจองนะคะ และครูพิสมัยจะให้แอดมินติดต่อไปค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่มาเข้าฟังทีหลังนะคะ อาจจะไม่ได้เข้าพลาดไม่เข้ามาฟังครูพิสมัย เพราะว่าเป็นเวลาที่พี่น้องพักผ่อนกันพอดี เพิ่งกลับมาจากสวน หรือว่าหยอดน้ำกรดเสร็จ ยังยังไม่ทันได้ทานข้าวเลยเงี้ยก็เลยไม่ได้เข้ามาฟังไลฟ์นี้ แต่ว่ามาฟังทีหลัง อยากจะได้ราคานี้ก็สามารถพิมพ์จองได้เลยค่ะ ครูพิสมัยให้เวลาถึงเที่ยงคืนนะคะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ เพราะว่า คุณสามารถที่จะไปเอาความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดสร้างรายได้เยอะๆได้ แต่ว่า ความไม่รู้ต่างหากที่แพง เราไปลองผิดลองถูกทำไม เราไปฟังแต่คนนั้นว่า เออทำอย่างนี้ดี น้ำยางไม่ออกก็เอาไอ้ยาเร่งมาทาเนี่ย อันนั้นน่ะ สร้างความสูญเสียให้เราเยอะกว่านะคะ การใช้ยาเร่งเนี่ย ใช้ดีมันเป็นดาบสองคม ถ้าใช้ดีเราก็ได้เงินดี แต่ถ้าใช้ไม่ดี มันก็ทำให้ต้นยางเราโทรมได้ค่ะ อันนี้ยกอันนี้แค่ยกตัวอย่างแค่ตัวอย่างเดียวนะคะ เหมือนกับทำยางก้อนถ้วยเหมือนกัน ไปใช้กรดซัลฟูริก ไปใช้ไอ้สิ่งต่างๆที่เขาไม่ไม่ ไม่แนะนำที่เขาห้าม สูญเสียเงินทั้งเวลาด้วยในการทำ แล้วก็โดนกดราคาด้วย ในครั้งนี้สองครั้งเนี่ยเราอาจจะโชคดี เขารับซื้อหมด แต่ว่าเพื่อเชื่อไหมคะว่าถ้าเข้าไปตรวจสอบในครั้งต่อไปเขาจับเราได้เนี่ย เรานะคะจะ จะเอ่อจะเอ่อจะสูญเสียมากกว่านั้น เพราะว่าถ้าเขาไม่รับซื้อยางเราทำอย่างไรคะ เราไม่มีเครดิตเลยนี่แหละค่ะเป็นสิ่งสำคัญนะคะ อย่าลืมพิมพ์จองมาได้เลยนะคะ ใต้คอมเมนต์นี้ คิดถึงสวนยางนาใหม่ คิดถึงครูพิสมัยสวนยาง expert ค่ะ